วิ่งเข้ารู วิ่งเข้ารูเลย อ้ายออกมานี่ กัดเลยครับ กัดแล้ว กัดครับ วิ่งช่วยเลย กัด กัดนะครับ กัดแล้วนะนี่ว่าแล้ว อุ้ยกัดครับ กัดครับ กัดแรงเลยตัวนี้ โอ้อุ้ย สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็กลับมาเดิน street ปลาคลองนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่คลองปลัดเปียงนะครับอันนี้น้ำดีเลยน้ำใสเลยแต่ว่าไหลค่อนข้างแรงนะครับ น้ำเหมือนขยับเยอะ ก็ลองไปลุ้นหาตัวกันดูนะครับผมไป นี่ก็มากับเจ้ารอกตัวเก่งแล้วก็คันตัวเก่งเลยนะครับ Shimano Bantam สิบ เอส จี ตัวนี้เป็นรอกเก่านะ รอกรุ่นโบราณเลย ก็คัน เนี่ยครับ Storm Mojo นะครับผม เวทหกสิบสองครับ เหยื่อวันนี้ก็เป็นนี่นะครับปลายาง RipRoy นะครับผมตัวนี้เป็น riproyflasher นะ นี่เอามาสามสี ดำน้ำเงินเขียว เดี๋ยวลองเป็นสีเขียวก่อนแล้วกันนะครับ ช็อคยี่สิบปอนด์ตาเบ็ดเบอร์หนึ่งโอนะครับผม แล้วก็ตะกั่วทองเหลืองสองกรัมล็อก stopper เกี่ยวปกติครับเกี่ยวเหยื่อ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บช็อคนี่หยิกหมดแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนนะไปลุยกัน เสร็จเบรกเรียบร้อย น้ำสวยนะใต้สะพานนี้น่ามีตัว เข้ามาข้างในน่ารุด กัดครับ กัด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  กัดแล้วกัดแล้ว วิ่งเข้ารู วิ่งเข้ารูเลย อ้ายออกมานี่ นี่โหวิ่งเข้ารูเลยนะครับ ออกมากัดแล้วก็วิ่งกลับเข้ารู ตัวดีด้วย ตัวสวยด้วยนะครับ สอง นี่ นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะมีเฉียดครึ่งโลเลยนะ ตัวสวยเลยนะครับ นี่ อ้วนตุ๊บเลย สุดยอดครับผม ตัวแรกของเรามาเร็วเลยนะครับ กับเจ้า ปลายาง RipRoy Flasher ตัวนี้นะ ช็อคนี่ผมอยากต่อใหม่จริงๆเลย ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน หัวแตกแล้วก็เกี่ยวกับด้านนะครับ เกี่ยวหงายท้อง action ก็ออกเหมือนกันนะ เกี่ยวเหมือนเดิมเลย เรียบร้อย ไปลุ้นต่อ เดี๋ยวลองลุ้นอีกทีที่จุดเดิมเผื่อจะมีตัวใหม่เข้า ต้องตีเข้าให้สุดครับ ตีเข้าให้สุดมีลุ้น กัดเลยครับ กัดแล้ว สายผมยังค้างอยู่ <laughs> บนนี่เลย มาครับอีกตัวหนึ่งนะ นี่ ตีไปสายผมยังค้างอยู่กิ่งมะขามอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กครับ ปล่อยไปก่อนนะ หัวมันแตกครับ ทั้งสองด้านแล้ว เดี๋ยวผมก็ ตัดออกอย่างนี้นะ เกี่ยวใหม่ ตัดออกแล้วก็เกี่ยวใหม่ได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย action ยังดีเหมือนเดิม จุ๊บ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  ไป ลุยต่อ กัดครับ วิ่งช่วยเลย ตรงกลางคลอง นี่ มาแล้ว อืมนี่ครับ มาอีกแต้มนะ กับ RipRoyflasher ครับ สีเขียว ไซส์ก็ประมาณขีดกว่าๆนะครับ นี่นะครับ กัด กัดนะครับ วิ่งเข้าป่าเลย อยู่ เดี๋ยวตกออกมาช่วยเลย วิ่งเข้าป่า ใส่ไม่โต ใส่กำลังนี่เลย กัดสนุกเลย <laughs> กัด riproyflasher เต็มคำเลยครับ ทะลุออกแก้มเลย ปล่อยน้องไปก่อนนะครับตัวนี้ เอาเหยื่อผมคืนมา เหยื่อผมคืนมา ไป <laughs> อร่อยจัด ไม่อยากจะคืนเหยื่อ เหยื่อพังหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัว สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินหลังดำ สีโปรดผมเลยตัวนี้ โอเคเรียบร้อย ไป ลุย นี่ กัดเลย คาย อุ้ย ตามออกมากัดตรงนี้ คายนะครับ ตามออกมากัดข้างนอกเลยนะ นี่ อืม ยังอยู่นะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว กัดแล้วคายนี่ อืม กัดแล้วนะ นี่ว่าแล้ว ตัวไม่โตเนี่ย กัดแล้วก็คาย กัดแล้วก็คายครับ นี่ เจอ riproyflasher สีน้ำเงินหลังดำเข้าไป ไซส์เท่าตัวก่อนเลยนะ นี่ไซส์นี้ผมได้สามตัวเลย แต่ปลาอ้วนมากนะครับ riproyflasher สีน้ำเงินหลังดำครับผม ปล่อยน้องไป โอ้ยจ่อ ไซส์มันยังเก็บไม่ได้นะ ปล่อยน้องไปก่อน ร่องมหัศจรรย์ น่ามีตัวนะ ร่องอย่างนี้ ห้ามพลาด ทีเด็ดเลย ไม่มี อุ้ยกัดครับ ตามออกมากัดนี่เลย สับเลยนะ นี่ ตึงครับ ตัวนี้ นี่ มีไซส์ขึ้นมาหน่อย โอ้ย อู้ย หลุด โอ้ย พระเจ้าจอด จะขึ้นอยู่แล้วครับ หลุด โอ้ย เสียดายเลยครับ ไซส์นี้ เฮ้ย พลาดไป ไซส์อย่างดีเลย อืม เสียดาย ไม่เป็นไรครับ ตามหาใหม่ ไซส์สวยด้วยนะเมื่อกี้ เก็บได้เลยอ่ะ กัดครับ อืม กัดแรงเลยตัวนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะ นี่ วัดตึงกว่าเดิมนะ ไม่พลาดนะตัวนี้ เฮ้ย นี่ ตัวนี้ตึงกว่าเดิมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของที่รีบขึ้น นี่ครับ รางวัลปลอบใจ นี่ โอ้โห รางวัลปลอบใจเลยครับตัวนี้ นี่เลยครับ ตัวเมื่อกี้หลุดไปนะ นี่ได้ตัวนี้ มาแทนนี่ค่ะ อ๋อเนี่ยครับ วนตุ๊บเลย ตัวนี้มีครึ่งโลอ่ะ มีหกขีดได้นะครับผมว่า กับปลายาง riproyflasher สีน้ำเงินหลังดำนะครับ นี่โอ้ย อุ้ย เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้หลุดไปนี่ลืมเลยครับ เนี่ยได้ตัวนี้ขึ้นมานะ สุดยอดครับผม โอ้ ได้ตัวเมื่อกี้ผมลืมตัวแรกที่หลุดไปเลยครับ โอ้โห ไซส์อย่างตึงเลย สุดจัดเลย กับปลายาง riproyflasher สีน้ำเงินหลังดำตัวโปรดผมเลย สีโปรดผมเลย ตึงจริงครับผม เนี่ยช็อคก็มัดกันอยู่อย่างนี้นะ ผม <laughs> ผมก็ไม่ตัดต่อใหม่นะ ดูที่มันจะ ไปจบทริปนี้หรือเปล่า อุ้ย ลุยต่อ ผมลืมตัวที่หลุดไปเลยนะครับเนี่ยกัดใกล้ๆกันเลยนะตัวแรกกัดตรงนี้ที่หลุดอีกตัวนึงก็ไปกัดตรงนู้นนะครับ ที่ผมได้ตัวใหญ่เมื่อกี้ อ้าย โอ้ย โอ้ยกัดโหดมากเลย นี่ตามออกมากัดนี่เลยนะ โอ้เอาเหยื่อผมไปกินเลยนะครับ ผมไม่ได้ส่งนะ แต่มันตัวไม่โตหรอก เริ่มจะมืดแล้วนะครับแสงจะหมดแล้ว กะว่าตีหยอดไปเรื่อยๆนะระหว่างเดินออกนะครับ ก็มีตัวกัดอยู่นะตัวไม่โต กัดปุ๊บปุ๊บกัดโหดมากเลย ลองสักทีดิ ครับก็ตอนนี้หกโมงแล้วนะแสงหมดแล้วนะครับผมก็ น่าจะต้องเดินกลับแล้วเดินออกมาผมก็ไม่ได้ตีนะผมก็เดินกลับอย่างเดียวเพราะว่าเดินเข้าไปลึกนะครับ ก็ทริปนี้ก็มีไซส์ตึงๆสองตัวนะ สองแต้มนี่ น้ำคลองเริ่มกลับมาดีแล้วครับผมนี่คลองปลัดเปียงนะ ว่างๆก็แวะเข้ามากันได้นะครับผมสำหรับทริปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทริปหน้าจะไปลุยกันที่ไหนต่อก็ฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ